My friend's 100%.
ห้า five
Yes.
โอ้เอาไม้กอกเลยนี่
จ้ะ
ออสตินพูดไทยชัดขึ้นมากเลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยว
ออสตินขายของเก่งมาก
ขอบคุณครับทุกคนในเบอร์10ที่เราสุดท้ายอยู่ตอนนี้ มาช่วยหนูเจสทาเพราะหนูเจสอยากจ่ายค่าโรงเรียนนะครับ ไม่อยากให้แม่จ่ายให้หนูเจสก็ถามพี่ออสตินว่ามาช่วยหนูเจสไลฟ์หน่อยได้ไหมจะได้จ่ายค่าโรงเรียนออสตินก็บอกได้ครับเลยมาช่วยหนูเจสจ่ายค่าโรงเรียนนะครับใครอยากช่วยหนูเจสจ่ายค่าโรงเรียนก็มากดสั่งซื้อลิปสติกเพราะหนูเจสไม่อยากให้แม่จ่ายให้หนูเจสอยากมาทำตังเอาเองเราไปจ่ายค่าเรียนนะครับ ทุกคนค่าเทอม
ใช่ครับผม
ใช่ครับเก่งมากเลยหนูเจสน่ะน้องออสตินเก่งที่สุด
Number 10 is nice. ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่นี่ เบอร์ 10ที่ออสตินไทยตอนนี้ใครอยากได้ปักหมุดให้เลย
สวย สวย
หนูจี๊ดทาเบอร์อะไรคะ
สวยมาก
เบอร์1 2 3 4 5 7 8
เออ
7ไม่1 2 3 4 5 6
09หน่อยค่ะ
7จ้ะ
09 09ใครมี09 09อยู่ไหนเดี๋ยวค่อยไป09ฉันให้ทุกคนดูเบอร์10อยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวฉันค่อยไปทาเบอร์09ให้ทุกคนดูนะครับ ทุกคน
ค่าโรงเรียนเท่าไหร่คะสู้ๆค่ะคนเก่งเขาบอก
ใช่ ค่าโรงเรียนเยอะมากเลยตอนนี้มันเป็นโรงเรียนอินเตอร์ใช่ไหมที่กรุงเทพเยอะ
ใช่ครับโรงเรียนอินเตอร์
เยอะมากเลยค่าเทอมแพงจริงๆนะครับ ทุกคน
แพงมากจ้ะ
แพงมากถึงเราต้องมาขายลิปสติก ช่วยเจ๊ขายลิปสติกเดี๋ยวเจ๊จะได้จ่ายค่าเทอมนะครับ ทุกคน